สายันเห็นตลอด
แก้ตัวหรือเปล่ามีพยานเหรอ
เนี่ยลองคิดดูถ้าหากว่าเราไปขึ้นหาจันแรมแล้วจะวิ่งหนีแบบนี้มาทำไม
ไม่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 นะพี่อย่าเข้าใจผิดนะ
วิ่งนำหน้ามาดีกว่า จะแล้ว
อะไรอ่ะ
เขาปั้มแน่นะ
เขาปั๊มแน่สิ
แล้วมึงไม่ร้องอ่ะ
ฮะ
มึงไม่ร้องให้ชวนช่วย
ก็ร้องไปแล้ว
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ก็ร้องอุ้ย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 แม่ไม่ใครช่วย
มึงตบ มึงร้องอุ้ยใครจะช่วยมึงอ่ะ
ก็ร้อง
รอก่อนมึงรอก่อนแป๊บนึงนะ พยานมีใช่ไหมไอ้สองตัวอยู่ด้วยใช่ไหม
ตามสายันเลย
รอก่อนรอก่อน สายัน มึงเป็นพม่าแล้วมึงแต่งตัวอย่างเงี้ย ทำไมอยู่สภาพนี้ เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะมึงต้องรู้สิ
มืดด้วย
มึงเห็นไหมว่าใครทำใครปั้มใคร
กูยังไม่รู้เลยใครทำกู
อ้าว
มึงโดนเหมือนกันเหรอ
ทั้งเจ็บทั้งแสบ
อะไรวะ บอกกูได้ไหมว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
บอกไม่ได้
สันขวานเอ้ยมึง
เพื่อนเพื่อนวานชะโงกดูหน่อย
ทำไม
ดูสิตูดเป็นขุยปูเปล่า
ถูกเรื่อง ไม่ถามแล้ว นี่กูถามเพื่อนกูดีกว่าสภาพอยู่
เดี๋ยวเราอะไรนะ โลภจริงๆ
ไอ้บ้านนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ไอ้นี่มันเดินผิดปกติ
พี่อย่าไปฟังวะ
เร็ว
ยอดนะ หยิบไมค์มาคุยกับเขาหน่อย ว้าว
จะพูดมาก ทำไม
ฮะ
หวีเป๋ไหม แล้วมึงแต่งตัวผิดปกติเนี่ย
ระแวงเนี่ย ขอบคุณครับ
นี่ เป็นไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไรเปล่า ไม่เป็นนะ จะถามมีเรื่องจะถามเมื่อคืนนี้อยู่กับทาราทั้งคืนไหม นอนด้วยกันเลยใช่ไหม มึงต้องรู้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น บอกได้ไหมเล่าเลยว่าใครปั้มใคร อ่ะเล่ามา
ก็เมื่อคืนใช่ป่ะ เราอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นอน
เสียงเป็นไรอ่ะ
อะ ก็เสียงก็เป็นอย่างนี้แหละ
วันแรกที่มึงคุยกูไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้เพิ่งตื่นนอนไง
มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
อ่ะเหตุการณ์เป็นยังไงใครปั้มใคร
เมื่อคืนเรานอนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ได้ยินเสียงเท้าอะ
เสียงเท้า
เสียงเท้ามาเดินมาข้างหู
หมายถึงคนเดิน
แต่ว่าเราไม่กล้าลืมตาดูหรอกกลัวผี
อ๋อ กูเป็นผี
ผีกลัวผี
หน้ามึงซิมมากนะ
แล้วทีนี้ฮะเราก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกัก
กักกุกกัก
บนเตียงที่ทารานอนอ่ะ
บนเตียงทารา
เราก็สงสัยดิแต่ว่าเรากะว่ายังไงถ้าเป็นผีเราก็ไม่กลัวแล้วอยากเห็นเราก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นคนเนี้ย
เออ
อะไร นี่มึงอย่าพูดมากเลยนะ
เห็นจันแรมเลยนะ
อะไร
อะไรมึงจะเล่าอะไรมึงระวังปากมึงด้วย
ทำไม ก็เนี่ยคนนี้กำลังปั้มทาราอยู่เลยอะ
เฮ้ย นี่มึงไม่ได้หลอกกูนะ
เปล่าจริง
มึงเห็นว่าจันแรมปั้มทารา
ใช่
นี่มึงเอาอะไรมาพูด
มึงเห็นกับตามึงใช่ไหม
เห็นกับตัวกูแหละตากูตายแล้ว
จะถีบไปนู่นเลยไปลูกกับตามึงไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
มึงมั่นใจนะ
ใช่ค่ะ
มึงมั่นใจว่าจันแรมปั้มทารา
ใช่
อ่ะทีนี้กูอยากรู้อีกคู่หนึ่งว่าใคร ปั้มไอ้นั่นมา ใคร
อืม
ใคร
ก็ไม่รู้สินะ
มันเกิดขึ้นสองคู่เลยไงวะ
เบนยอมรับแล้วเด็ก
เกิดขึ้นเมื่อคืนมันเกิดขึ้นไวมากอ่ะ
ไวมากเลย
ไวมากเลยปั๊บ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 วนมาถึงแป๊บแป๊บแป๊บมาถึงนี่เลย
เดี๋ยวกูเคลียร์ทีละคู่นะมึงรอแป๊บ
อือฮึ จ้ะ
รอแป๊บนะเพื่อนนะ มานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไปชี้หน้าเขาเถอะ
อะไรล่ะพี่
ตอบเลยตอบเลย
ขอบใจมาก
จริงโว้ย
อายเขา
อะไร
ที่ไอ้ยอดรักมันพูดมาเป็นความจริงใช่ไหมไปไล่ปั้มเขามาใช่ไหม
พี่
ฮะ
ฉันเป็นน้องพี่นะ
แต่กูรู้ว่ามึงน้องกูเนี่ย
เอาก็ขอตามกันมานะแกไม่เชื่อใจข้ากันเลยไง
กูเชื่อใจแต่ว่าจริงไม่จริงตอบมาแค่จริงหรือไม่จริง
ก็ฉันเป็นผู้หญิงฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ
จริงไหม
มัง
อ่ะ
บอกไม่จริงนี่กูตบล้างน้ำเลยอ่ะ
นี่พี่น้องเขาพูดกันเหรอ
เฮ้ย
ใจเย็น
เอาไว้
นี่ตบล้างน้ำด้วย
ใจเย็นนะ
อย่ามายุ่ง
แล้ว ทำได้ยังไงเนี่ย
คิดถึงมึง
เขาเป็นเพื่อนพี่
ยังวิ่งหนีกูอยู่เลย
อะไรเราพี่
ทาราขอโทษที่เข้าใจผิดเอางี้ขอโทษแทนน้องสาวด้วยมันยังเด็กอยู่อย่าไปถือสามัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจ
พี่นะ
นะขอโทษนะ
แต่ว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะถ้าเกิดเป็นคนอื่นเนี่ย เสียหายไปแล้ว
เดี๋ยวจะอบรมบ่มนิสัยมันใหม่ตอนนี้เพื่อนไปรอเก็บเสื้อผ้าไปรอหน้าบ้านเดี๋ยวเข้าเมืองเลย
เช้าพอดีเลย ไปรอหน้าบ้านเลย
จะไปแล้วเหรอ
พอได้แล้ว
นี่ เฮ้ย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 
อะไรนะ
มึงแยกกันก่อนได้ไหมกูเคลียร์ทีละคู่
แยกก่อนแยกกันก่อน
นี่ถ้า นี่มึงพวกมึงสองคนฟังกูนะมึงเอาตังค์ไปเปิดโรงแรมเลยไป
ไม่เอาไม่ชอบ
แยกกันสักพักแยกกันสักพักเชื่อกู
วาย
นี่ เราตัวดี อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นเขานี่เดี๋ยวไปได้ทาราถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเสียหายไปแล้ว
พี่ทำไมล่ะ
ไปเลย
ก็ฉันอยากมีคู่ครองมากอ่ะ
เดี๋ยวโปะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยจะให้มีตอนเนี้ยอยู่บ้าน
แล้วนี่แก
อยู่กับเหย้าเข้ากับเดือนเป็นหน้าที่ของสตรีต้องทำ
รู้แล้วแล้วนี่แกจะไปเยอะเหรอ
พี่ไป2 วันเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้โห นี่ถ้ามาอีกทีกูไม่เหลือแล้วเหลือแต่ขันใบเดียวละ
ไป
กูจำนำไม่ให้หมดเลย
เฮ้ย โอ้โหไม่น่ามีน้องอย่างมึงเลยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
อะไรวิ่งอะไรใครทำอะไร
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันดึงเนี่ย
นี่
อะไร
มึงวันนี้มึงสองตัวผิดปกติมากนะ
มึงว่าใคร
ผิดกับวันแรกที่เข้ามาบ้านกูแล้วกูจะพาไปทหารเนี่ยมึงกระตุ้งกระติ้งแบบนี้เนี่ยมันเป็นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้าทหารต้องเข้มแข็งนี่มึงเป็นผัวเมียไหมเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ย อย่าปิดบังเพื่อนกันบอกมาจะได้แก้ไข
ผู้ชายแน่ๆ
ถ้าเป็นผู้ชายกูจะพาเข้าเฝ้าแต่มึงต้องทำกิริยาให้แบบเข้มแข็งหน่อย จะถีบไปนู่นเลยร่อนไม้ร่อนไม้ อะไรของมึงเนี่ยมึงถือจะจับดาบมึงจับอย่างนี้ใครจะไปกลัวมึงต้องจับดาบอย่างนี้
อย่าไปจับอย่างนี้นะ
ทำไม
อึดอัด
มึงต้องจับดาบให้เต็มไม้เต็มมือ
กูผ่อนคลายของกูอ่ะดาบกู
มึงจับดาบนี่มึงจับดาบนี่จับดาบไง นี่พาพ่อเหรอฮะทำไมมึงต้องจับให้เต็มมืองี้นี่ทุกอย่างนี้
เอาไงเนี่ย โอเค
ความแข็งเข้มแข็งใช่ไหมเป็นทหารได้ใช่ไหม
แข็งอยู่ ได้
มึงอะผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ถ้าเป็นผู้ชายเดี๋ยวกูจะพาเข้าเมืองงั้นตามเจ๊มา ไปเลยเดี๋ยวเจ๊พาไป
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กระเทยมีเมีย
ชมการแสดงกันต่อไป